ก็สวัสดีนะคะเพื่อนพี่วันนี้นะคะนาคก็เอา อ่าเป็นตุ๊กตานะคะเนาะก็คือมาให้ได้ชมนะคะ ก็คือ จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสินค้าที่นาคสั่งมานะคะเนาะ แต่เดี๋ยวเขาบอกว่ามัน กระโปรงของเขาคือมันจะบานได้นะคะเนาะเดี๋ยวนาคแกะให้ดูนะคะ คือจะเป็น ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะ นาคขอ อนุญาตแกะหน่อยนะคะ เดี๋ยวนาคจะแกะให้ดูนะคะว่าประกอบให้ดูนะคะของเขาคือมันเป็นแบบไหน นะคะ อ๋อมันมีมันมีเสียงดนตรีด้วยนะคะเพื่อนพี่เดี๋ยวนะคะ แกะตรงไหนได้ อืม เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ก้านก้านของเขาจะเป็นก้าน นี่นะคะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็กระโปรงของเขาเขาบอกว่ามันบานได้นะคะพี่เพื่อนพี่เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวน่าจะดูดิ <laughs> เดี๋ยวนะคะ อ๋อมันประมาณนี้เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง อ๋อ อ๋อเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะเสียงดนตรียังไง <laughs> เดี๋ยวนะคะเสียงดนตรียังไงเนี่ย อ๋อมันต้องใส่ถ่านนะคะเพื่อนพี่แต่นาคไม่ได้แกะ คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือเขาจะมีน็อตนะคะจะมีน็อตน็อตหมุนตรงนี้นะคะ แล้วเราก็หมุนออกแล้วเราก็ใส่ถ่านนะคะแล้วเราก็กดสวิตช์นะคะ ตรงนี้ก็จะเหมือน เหมือนหมุนได้นะคะเหมือนหมุนได้ประมาณนี้นะคะแต่นาคไม่ได้แกะใส่ถ่านให้ดูนะคะเนาะ นาคไม่ได้เตรียมพร้อมเลยนะคะนาคนึกว่ามันแกะออกมาแล้วก็ใส่ถ่านไปอย่างนั้นนะคะคือมันต้องใช้น็อตนะคะตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ประมาณนี้ รูปทรงนะคะสวยงามนะคะ ประมาณนี้นะคะ คือจริงๆแล้วที่หน้าเอาให้ดูเนี่ย คือปีใหม่เนี่ย คือ อันนี้คือจะขายดีนะคะ เพื่อนพี่ <laughs> เนี่ยค่ะ แต่ของเขานะคะ กระโปรงนะคะ กระโปรงจะมีสีม่วง สีชมพูนะคะ จะมีม่วงกับชมพูนะคะ กระโปรงนะ จะมีม่วงกับชมพู แต่จริงๆแล้วคือ เดี๋ยวนะคะ น่าจะจัดทรงแล้วก็น่าจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหน้าขอดูชัดๆหน่อยสิ อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ ตรง ตรง ตรงด้านล่างของเขานะคะ คือมันจะหมุนได้นะคะ แล้วก็จะเอนหน้าลักษณะประมาณนี้นะคะหมุนประมาณนี้ นี่ค่ะ นี้ก็จะเป็นผมด้านหน้านะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นชุดเจ้าสาวนะคะ สวยๆนะคะ ประมาณนี้ คือมันจะมีเสียงดนตรีนะคะ แล้วก็คือ ในในในตัวเขาเนี่ยคือมันจะหมุนได้นะคะ มันจะหมุนเป็นวงกลมๆนะคะ เพื่อนพี่ก็จะหมุน แล้วก็จะมีเสียงดนตรีนะคะเนาะแต่หน้าก็ได้ใส่ฐานให้ดูเนาะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวหน้าจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะเนาะคือรูปทรงประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่ เป็นตุ๊กตาเบบี้นะน่าเรียกว่าเบบี้ ใช่ไหมน่าจะใช่อ่ะ สวยงามค่ะ คือจริงๆแล้วเราไม่ต้องประกอบอะไรนะคะ คือตรงเนี้ยตรงด้านในเนี่ยคือเราเราแค่ แค่ดึงตรงดงดึงตรงสลักขึ้นไปนะคะ มันก็จะหุบมันก็จะบาน แต่ถ้าเราจะหุบนะคะ เราก็ กดประมาณนี้เนี่ยค่ะ กระโปรงก็จะหุบลง ก็จะเป็นรูปทรงลักษณะนี้ แต่ถ้าเราจะ ทำเป็นบานขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้ นี่ค่ะ มันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบเรา เราปิดเปิด เหมือนกลางร่มนะคะ เพื่อนที่เหมือนกลางร่มอะเนาะถ้าเราชูขึ้นไปนะคะ เราเดินดันสลิปขึ้นไป มันก็จะบานออกเหมือนกระโปรงนะคะ ประมาณนี้นะคะน่าอธิบายถูกหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆพี่แต่ก็สวยนะคะ มีสีชมพูนะคะ แล้วก็สีม่วงนะคะเนาะ แต่ชมพูนี้คือหมดไปเมื่อวานนี้นะคะ แต่ตอนนี้เหลือแต่เป็นสีม่วงนะคะ เพื่อนพี่ เหลือแต่เป็นสีม่วงนะคะ เพราะว่านาคสั่งมามันมันมีแค่สองสีนะคะ อ่าชมพูกับม่วง แต่ชมพูหมดแล้วเหลือแต่ม่วงนะคะเนี่ยประมาณนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ที่จะสั่ง ให้ของฝากของขวัญลูกๆหลานๆได้นะคะ เพื่อนพี่เนี่ยค่ะ เทศกาลไหนก็คือให้ได้ แล้วก็ซื้อสวยงามนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวน่าจะซูมให้ดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ สวยนะคะเนี่ยจัดจัดสวยเลย เดี๋ยวนาคให้ดูใกล้ๆนะคะ เนาะ ประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะก็ อ่ากล่องหนึ่ง หนึ่งกล่องต่อ ต่อหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง นะคะแล้วก็ สีนะคะตอนนี้จะเหลือแต่สีม่วงนะคะชมพูหมดนะคะเนาะ อ่าชมพูหมดนะคะแต่ก็ไม่แน่นะคะก่อนปีใหม่ก็น่าจะมีของเข้ามานะคะเนาะอ่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจที่จะสั่งนะคะให้เป็นของฝากของฝัน ก็ คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะเพื่อนพี่เพราะปกติแล้ว คือเนี้ยนาคยังไม่ยังไม่เคยเอามาทำเป็นคลิป อ่าลงในช่อง YouTube นะคะเนาะพอดีอ่ะมีน้องท่านหนึ่งนะคะเขามาซื้อสีชมพูนะคะ นาคก็เลยหยิบออกมาแล้วก็ ให้เขาเลือกนะคะเขาก็เลือกสีชมพูไปทีนี้ก็เหลือเป็นม่วงนะคะเพราะว่าชมพูนี่คือชมพูนี่คือจะออกดีนะคะแต่ม่วงนี่คือ มันเหลือแต่ม่วงนะคะเนาะแต่ถ้าก่อนปีใหม่ถ้ามี ชมพูเข้ามาหน้าก็สั่งมานะคะเนาะ แต่ณตอนนี้คือเหลือแต่เป็นสีม่วงนะคะม่วงก็สวยนะคะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะหน้าก็ อ่าฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะคือกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อ่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดจะสั่ง ให้เป็นของฝากของขวัญลูกหลานหรือ อ่าเป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญวันเกิดก็สามารถที่จะสั่งได้นะคะทางร้านนาคก็คือจัดส่งนะคะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ สวยงามนะคะรุ่นนี้สวยงามค่ะ